รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทรมาน กับรอยยิ้มเธอเสมอ ได้อยู่และยืนไกลๆคนอย่างเธอ แต่ทำไมมันไกลหัวใจความอ่อนหวานเธอทำให้หัวใจสลายทำไมต้องวุ่นวายกับการกระทำของเธอที่แสนดี เพราะรู้จะให้เธอรักฉัน คงไม่ไหว มันคงเหมือนน้ำแข็งกับไฟ ที่ทำให้ฉันละลายแค่เพียงเสี้ยวนาที ต้องซ่อนเอาไว้ เก็บอยู่ในหัวใจดวงนี้ก็เพราะว่ารู้ดี ว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ ในฝัน ของฉันมีเธอเป็นเจ้าหญิงฉันเป็นเจ้าชาย ที่รักกันมากมายชั่วกัน แต่ฝันก็คือฝันพอตื่นก็อันตรธาน อยากอยู่กับฝันไปตลอดกาลอย่างนี้ ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคนบนฟ้าจะกลั่นแกล้งกัน ที่ทำให้เธอและฉันนั้นได้เจอกันทุกวัน แต่ไม่ทำให้เธอรักฉันทำไม ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าปาฏิหาริย์นั้นจะกีดกันหัวใจ ก็กลัวว่าดวงชะตาจะทำให้ฉันต้องหวั่นไหว ปล่อยให้ฉันฝันดีต่อไป ไม่อยากจะตื่นมาเจอฝันร้ายที่เป็นจริง โอ้ ปล่อยให้ฉันฝันดีต่อไป ไม่อยากจะตื่นมาเจอเร องจริงที่ทำร้าย
ก็นายกับครูน้ำผึ้งน่ะกำลังแบบ กุ๊กกิ๊กกิ๊กกักกันอยู่กับป้า
ครูไม่คิดบ้างเหรอคะ ว่าเขาจะกลับมาคืนดีกับนาย เขาเป็นพี่สาวของคุณพริม แล้วก็เป็นแฟนเก่าของนายด้วยนะคะ
แฟนเก่า
เมีย ถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ฉันคิด
จะอยู่ห้องนี้ทำไมถึงอยู่ไม่ได้
ก็บอกแล้วว่าครูน้ำผึ้งอยู่แล้วไงคะ
ไปดู
เดี๋ยว
อะไรกันเนี่ย
หยุดหยุด งั้นไปเก็บของของคุณครูออกมา ถึงแล้ว
ที่นี่คือ
บ้านของฉัน บ้านหลังแรก ก่อนที่ฉันจะทำคีโม
แสดงว่า คุณเคยอยู่ที่นี่กับ
ฉันเคยอยู่ที่นี่กับพิม
ให้ฉันอยู่ที่นี่มันจะดีเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้บ้านหลังนี้มันก็เก่าแล้ว ไม่มีคนดูแล เธอมาอยู่ที่นี่ก็ดีแล้วจะได้ช่วยดูแลแทนฉัน
ฝุ่นเยอะนะคะเนี่ย
แน่สิ บ้านไม่มีคนอยู่ แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันจะเรียกหอมกับอ้อยมาช่วยเธอทำเอง
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ รบกวนเปล่าๆแค่นี้ฉันทำเองได้ค่ะ
มามา ฉันช่วย
โอ๊ยอีพี่หอมเร็วๆร้อนก็ร้อนไกลก็ไกลถือของก็หนักโอ๊ย
โถนางอ้อย
อีตึกนี้ก็ไกลไกล
นี่
ฮะ
อย่าบ่นเลยถือของแค่นั้นคงจะหนักแย่นี่เอามาฝากพี่สักอันมา
เออดีเลยพี่เอาฝากหน่อย
แต่เฮ้ย สัตว์ประชด
อ๋อ
โอ้โหนี่ของเยอะขนาดนี้ยังมาฝากอยู่เนี่ย
แล้วคิดดูนะเอาคุณน้ำผึ้งมาไว้ที่เนี่ย ไปกลับไปสอนไปกลับไปสอนไกลก็ไกลลำบากแย่
จะทำไงได้หรือว่านางอ้อย ยายคุณแพรเขาอยากอยู่ที่นู่นนี่
เออ ยายคุณแพรวอะไรนี่ก็จะมาอยู่ที่นู่นทำไมก็ไม่รู้ อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะ
ฉันกำลังหาคำตอบให้แกไงว่าคุณแพรเขาจะมาอยู่ทำไมวะ
โอ้ยมันใช้เวลาคิดไหมพี่ไป
คิดซะหนักเลย
เร็วๆ
ถึงแล้ว
โอ้ย
นี่หอม ระวัง
ครับ อย่างอ้อย
ระวังระวัง
ครับ
เดี๋ยวทั้งสองคน มาช่วยครูเขาทำความสะอาดด้วย
ได้ครับนาย
อีพี่หอม
อะไร
นายคะพอดี อ้อยกับพี่หอมนัดกับคุณนันไว้อะค่ะ
เฮ้ย ไม่ได้นัด
นัด
ไม่ได้นัด
นัด
เฮ้ยก็บอกว่าไม่ได้นัดไง
นัดจะนัดไม่นัด
นัดครับนาย
ถ้านัดคุณนันไว้ก็ไปเถอะเดี๋ยวฉันช่วยครูเอง
ค่ะ ค่ะ เร็ว เข้าใจยัง
ไป
มีหัวกันหูจริง
มาออกไป
ไปเอาของไว้สิ
เธอเปิดผ้าม่านก็ได้
เมย่ามาก็ดีละ เห็นคุณเทิดไหมอ่ะ
ก็ เห็นตอนที่ขนของให้คุณแพรวอะค่ะแต่ ตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
เขาไปไหนของเขาอ่ะ
อืมเห็นได้ยินแว่วๆว่า พาครูพึ่งไป หาอะไรที่ไหนสักแห่งรู้สึกจะไปหาห้องใหม่อะค่ะ
ห้องใหม่
อืม คุณแพรวค่ะคือ เราอะไปเทคโอเวอร์ห้องเข้ามานี่คะ
อ๋อ จริงด้วย งั้นเอางี้ เราก็ไปหาคุณเทิดที่ห้องนั้นสิ
แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะคะ
ก็คงไม่ไกลจากตึกนี้หรอก เมย่าก็ลองไปถามคนที่นี่ดู
คนที่นี่ อุ้ย หืม
ทำไม มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แต่ ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยว เมย่าไปถามให้ก็ได้ค่ะ
เทิดคะ เทิดคะ สมกับเป็นเมย่าจริงๆ ชวนเทิดออกไปข้างนอกดีกว่า
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
โถ
ที่ทำให้เธอและฉันนั้นได้เจอกันทุกวัน แต่ไม่ทำ